จากวันที่เรานั้นได้สบตา เหมือนดวงดาราข้างบนฟ้าที่ลอยอยู่ห่างแสนไกล กลับเป็นประกายวับวาวทันใด เพราะเธอใช่ไหมนะคนดี บอกเลยไม่ใช่แค่ความรู้สึกเพียงชั่วคราว หรือเพียงความเหงาที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ นั่งพิจารณาไตรตรองกันอย่างถ้วนทีใจดวงนี้ ก็ยังมี เพียงแค่ เธอ ขอฉันขยับเข้าไปอีกนิดใกล้ชิดอีกหน่อยดวงใจน้อยๆฉันนั้นคอยดูแลเปรียบดังรักเธอที่ให้เธอ เป็นของเธอเสมอต่อจากนี้ ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องสาบานกับดินกับฟ้านะไม่เอา รู้เพียงแค่เรามีกันและกันก็สุขใจ ใครๆก็รู้ว่าคนอย่างฉันนั้นจริงใจ ใช่ไหม เธอ บอกเลยไม่ต้องมาคิดแล้วคิดอีกใจที่เคยเห็นก็ต้องหลีกเคยช้ำใจมามากเท่าไรช่างมัน จากนี้ไม่ว่าจะดีร้ายเท่าไรเพียงแค่เธอนั้นยอมเปิดหัวใจให้กัน แค่สักครั้งขอฉันขยับเข้าไปอีกนิดใกล้ชิดอีกหน่อยดวงใจน้อยๆให้ฉันนั้นคอยดูแลเปรียบดังรักเธอที่ให้เธอ เป็นของเธอเสมอต่อจากนี้ ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจ เป็นได้ไหม นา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  ขอเป็นที่หนึ่งในดวงใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะ พวกเธอที่อัดอั้นกันมาตั้งแต่เช้า เอาออกมาให้หมด เอาออกมาให้หมด ตอนนี้แหละ ถึงเวลาแล้ว
สุดยอดเลย เอางี้ถามง่ายๆ วันนี้ฝ้ายสวยไหมคะ
เออ นี่
นี่ไงเห็นไหม
เอาล่ะ ก่อนอื่นให้คุณฝ้ายทักทายแฟนๆหน่อยแล้วกันครับที่อยู่ที่นี่นะฮะ กับงาน Praew Charity ของเรา
สวัสดีค่ะ ฝ้าย พีรญาค่ะ
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งเหมือน feel เหมือนเชียร์บอลเหมือนกันแล้วแบบเฮ้เข้ามาอย่างเงี้ย
แฟนๆไง
แฟนๆแฟนๆ
วันนี้ได้เจอฝ้ายแล้ว energy มาเต็มมากๆอ่ะถามฝ้ายก่อนดีกว่า วันนี้ได้มาร่วมงาน Praew Charity กับเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ
อันดับแรกนะคะ ขอบคุณนิตยสารแพรวด้วยนะคะ ที่เชิญฝ้ายมาเป็นเกียรติในงานนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับฝ้ายมากๆค่ะ
ทางแพรวก็เป็นเกียรติเหมือนกันที่คุณฝ้ายให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะฮะ
จริงค่ะ
แล้วคอนเซปต์ของเรานะครับ growing together เติบโตไปด้วยกันสำหรับวลีนี้เนี่ยคุณฝ้ายคิดว่ามันมีความหมายกับคุณฝ้ายยังไงบ้าง
สำหรับฝ้ายนะคะ going together ก็คือการจับมือไปด้วยกัน เราจะไม่มีทางปล่อยมือกัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร ถ้าเป็นในเรื่องของสังคมเราก็ยินดีนะคะ เพราะว่าฝ้ายก็มีแฟนๆ ที่คอย support แล้วเราก็จะร่วมกันทำผลงานสร้างสรรค์อะไรดีๆ ออกมาให้กับสังคมนั่นก็คือ going together ค่ะ
นี
นี่่เชื่อว่าแฟนๆ เนี่ยก็พร้อมที่จะ growing together เติบโตไปกับคุณฝ้ายอย่างแน่นอน
Going together ไหม อย่าไปยอม อย่าไปยอม
<laughs> สุดยอดเลยและแน่นอนนะคะ
นี่
ขา
คือผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีคนรู้จักผม มีคุณฝ้ายเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการ growing together มากๆคือเขาลดน้ำหนักตัวเองไป
ทำไมอ่ะ
40 กิโล
จริงเหรอ
จริงๆ เออ เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่ายังมีหลาย
ว้าว
ๆ คนเลยนะครับ ที่ใช้คุณฝ้ายเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะเติบโต แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าเออ
โอ้โหดีจังเลย
อ๋อขอบคุณมาก
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบดีมาก
ๆเลยค่ะ
ๆ เลยนะฮะ
นะคะ และแน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยคุณฝ้ายก็ส่งต่อกำลังใจดีๆให้กับทุกคนด้วยนะคะรวมถึงผู้ด้อยโอกาสต่างๆ โดยการร่วมเพ้นกระเป๋ากับเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะดูภาพหน่อยไหมภาพประมาณไหนอ๋อหรือว่าเพิ่งเพ้นไปวัน
ใช่ค่ะ
เพิ่ง paint วันนี้ให้คุณฝ้ายอธิบายแล้วกันว่าคอนเซปต์ของกระเป๋าที่เรา
นี้ ประมาณไหน
paint ไปเนี่ยมันเป็นยังไงที่มาที่ไปเราว่าเป็นแบบไหนฮะ
หอของฝ้ายคอนเซปต์กระเป๋าฝ้ายก็คือ just love for love ค่ะ
โอ้
แค่รักเพื่อรักนั่นเองค่ะ เพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้ส่วนใหญ่เราก็ใช้ชีวิตด้วยความรักอยู่บนพื้นฐานของความรัก
อืม
แล้วถ้าเมื่อไหร่เรามีความรัก
ค่ะ
เรามักจะทำสิ่งนั้นได้เต็มที่
นี
เอ่อ
ดีมากๆเลยนะคะ
แต่อยากเห็นนะว่าอยากรู้ว่าเป็นรูปอะไรอะฮะพอจะอธิบายให้ฟังได้ไหม
เนาะ
ก็เป็นรูปหัวใจ แต่ในนั้นมันจะมีหัวใจหลายดวง แต่ว่าไม่ได้หลายใจนะ ไม่ได้หลายใจ
<laughs> ออกตัวก่อนเลยว่าไม่ได้หลายใจ
เราต้องเดี๋ยวเขาไปตีความผิด
ค่ะ
มันจะเป็นหัวใจดวงเล็กๆ
อ่า
น้อยๆ ที่แบบ going together ไปด้วยกัน
อ่า
อ่าเป็นหัวใจของทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ที่เราจะ grow ไปด้วยกันนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปร่วมประมูลกระเป๋านี่เอามาให้ดูเลยของจริง
โอเค อ๋อนี่ไง
นี่
อ่าเขียนว่า
เข้าไปร่วมประมูลได้
just love for love
Just love for love ค่ะ
สวยไหมคะ
อืม
ถ้างั้นต้องประมูลแย่งกันหน่อยแล้วล่ะมีใบเดียวเท่านั้น
แล้วก็อยากจะบอกว่าใบนี้ฝ้ายภูมิใจมากๆ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเราให้กับมูลนิธิแล้วก็สภากาชาดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล
ใช่แล้
เรารู้สึกว่
้ว
ว
าครั้งนี้มันจะเป็นการที่เราได้ทำอะไรเพื่อสังคมที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลย ก็อยากให้ทุกคนนะคะร่วมกันนะคะ ไม่จำเป็นเลยนะว่าจะต้องแบบเฮ้ยฉันจะต้องทำเท่าไหร่หรืออะไรยังไง คือมีเอาจริง
อืม
ๆมีแค่ใจก็เหมือนทำได้ทำด้วยกันแล้ว
อืม อ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเข้าไปประมูลด้วยกันได้ผ่านทางออนไลน์นะคะที่
ื มนี่
www.praew.com นั่นเองก็คือตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 30 กันยายนเลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปให้คุณฝ้ายพูดอะไรกับแฟนๆที่วันนี้อยู่ที่งาน Praew Charity 2025 กันหน่อยละกันครับ
รอนานไหม เปียกฝนหรือเปล่า กินน้ำเยอะๆหรือยัง อากาศค่อนข้างแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ ดูแลตัวเองแทนฝ้ายด้วยนะ รู้ไหม รอวันที่จะได้เจอกันนั่นคือ Birthday party is coming
ว้าว
อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย รอวันที่จะได้เจอกันวันนั้นนะคะ เตรียมร่างกาย เตรียมจิตใจให้พร้อมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่มาวันนี้ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจ ขอบคุณที่คอยชูดอกทานตะวัน แล้วก็ป้ายไฟ ขอบคุณที่ยืนตากฝน ขอบคุณที่ ขับรถมาจากต่างจังหวัด บอกว่าจะไม่มาแต่ก็มา ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นหมดนะ เห็นหมดเลย เห็นบ่นๆกันแต่ก็มา
น่ารักมากเลยแสดงว่าแบบจำแฟนคลับได้หมดเลยเนาะใครมาจากต่างจังหวัดบ้างใครบอกจะไม่มาแต่มา
<laughs> น่ารักมาก อืม ฮะ
แต่ด้อมนี้เขาเป็นแบบ
แล้ว
เป็น feel เหมือนแบบชอบงอนและอยากให้ง้ออ่ะ
อ๋
เอาเหรอ
ใช่
อ
feel นั้นเหรอ
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมเนี่ย เออ <laughs> แล้วเมื่อกี้คุณฝ้ายถามแฟนคลับนะ บอกว่าเปียกหรือเปล่า
อ่ะ เออ
คนตอบบอกไม่เปียกแต่ว่าหัวนี่โชกเลยนะฮะ
ใช่ วันนี้ฝ้ายทำ wet look ไม่รู้ว่าแฟนคลับกับฝ้ายใคร wet กว่ากัน
มาสู้กันนะคะอ่ะงั้นให้อัปเดตหน่อยดีกว่าค่ะว่าถ้าอยากติดตามผลงานคุณฝ้ายหรือว่าตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ครับผม
ค่ะก็ผลงานตอนนี้นะคะก็กำลังจะมี Birthday Party ในวันที่ 11 ตุลานี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี fan meeting ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็
อืม
ที่สเปนด้วย แล้วก็ล่าสุดก็คือใกล้จะไปมิลานแล้วนะคะ มิลาน fashion week ค่ะ
อื
แล้วก็ติดตามผลงานอื่นๆนะคะ
ม
ได้ที่ Fabel Entertainment ค่ะ ส่วนปีหน้านะคะ โปรเจกต์ที่ทุกคนรอคอย launch ออกมาแน่นอนค่ะ
นี่รอติดตามได้เลยนะครับ
นี่
โอ้โห มีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นรอทุกคนอยู่แน่ๆนะครับ มีอีกหลายงานเลยนะฮะ ถ้าเกิดงานไหนขาดพิธีกร 2 คนเรารับได้นะฮะ
เรียกได้
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีแล้วมาถ่ายภาพหน่อยดีกว่านะคะบน
ครับ